สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ครับ ตอนนี้เวลาเนาะ ก็จะเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ ของวันพระใหญ่ อีกบ่จักชั่วโมงก็เป็นวันเข้าพรรษา มื้อนี้เป็นวันพระ เดี๋ยวผมจะมาขอโชคกับแม่เหมือนเดิมครับ ผมบ่ได้มาน่าจะงวดหนึ่ง เพราะว่าผมเอาเลขเก่าๆ ของแม่ครับ คือ 165 มันออก 61 ออกเลขล่างครับ งวดนี้ผมก็จะจุดธูปแล้วก็จับเลขบอลครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ออกเลขธูปเนาะ งวดนี้บ่แน่ครับ อาจจะออกจับบอลแล้วก็ทั้งเลขธูปพร้อม อาจจะเป็นทั้งล่างทั้งสามตัวตรง บ่ว่าจะเป็นเลขของผมหรือของบ่าวหน่องครับ บ่แต่ของผู้ใดก็ซ่าง ที่ว่าขอในมื้อนี้ วันพระมื้อนี้ ก็ขอให้แม่ดลบันดาลให้โชคใหญ่ๆ เด้อแม่เด้อ สาธุ สาธุ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปทั้งเลขบอลไปพร้อมกันครับ อย่าลืมนะครับเด้อ วันพระมาเท่าใดขนลุกยามนั้นครับ ขอบอกขนลุก
นี่ยังขนลุกบ่เซาอยู่ตอนนี้
แนมเรายามคืนยิ่งงามแฮง
แม่น
ยิ่งเปิดไฟนี่ ยิ่งเราคืองามแฮง
สว่างแฮง
เห็นยังบ่ อยู่หน้าผากเราเห็นบ่
โอ้ย
ก็เป็นไงนี่เนาะ
เออ
ถ้าคนบ่สังเกตบ่เห็นได้เลยนะ คือ
เออ อ้วนแฮง
เห็นนะ ขี้เกียจครับ น้อยหนึ่ง
อ้วนแฮง
อยู่กลางหน้าผากว่ากลางหน้าเนาะ
เฮ็ดตุปุอยู่
เออ นั่นเห็นว่านั่น
ไปแล้วครับ
ท้อง
เออ น่าจะท้องแน่นั่น
เฮ้ย เหมือนเห็นไข่สามฟองเนาะ อยู่ในท้องน่ะ นั่นน่ะ
เมื่อกี้เพิ่นอยู่สิเนาะ เพิ่นอยู่แนวตั้งกันสิ เพิ่นมาสิ
อันนี้แนวนอน
เป็นเลขหยัง เป็นเลขหยัง ปิ๊บ นี่สิ แปลเลขบ่ถูก
จิ้งจก จิ้งจก
แต่เป็นไอ้ตุ๊กแกมันก็จะเป็นเลข 9 เว้ย 92 ไงเป็นตุ๊กแก
จิ้งจกก็เป็น 7 72 แล้ว
ฮะ
72 แล้วจิ้งจก
จิ้งจก
จิ้งจก มันตัวเดียวเนาะ แต่ว่า 17 มันออกแล้ว
แม่น 72 ก็ได้
จิ้งจก อันนี้จิ้งกบ งวดที่ผ่านมาครับเมื่อกี้ก็ออกเลขธูปนะครับนะ 765 แต่ว่ามันออก 661 เลขธูป ก็ได้โชคหลายคนครับ ศาลแม่ฮันนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ แล้วก็เข้าพรรษาพร้อม แม่ก็ให้โชคเด้อแม่เด้อนี่ ดลบันดาลให้เลขธูปหรือเลขจับบอลที่ผมสิขอต่อจากนี้ออกมาตรงครับ สาธุ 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 ขอให้ธูปดอกนี้ที่ผมถือครับนี่ ขอให้ออกสามโตตรงๆ เลยแม่เด้อ หรือจะเป็นสองตัวล่างก็ได้ แต่ถ้ายังจังคือสามตัวเลย ให้ทุกคนมันเลยปลดหนี้ปลดสินได้แม่ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปพร้อมกันครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ครับ ศาลแม่ฮันนี่ มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่พร้อมครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ออก 61 เลขล่าง งวดนี้จะเป็นเลขล่างก็ได้ครับ หรืออาจจะเป็นสามตัวตรงๆ ก็ได้ ทั้งเลขธูปและก็เลขจับบอลครับ เดี๋ยวถ้าเลขธูป เดี๋ยวคุณพาทุกคนมาเลขมาจับบอล ปกติ อุ้ย ตกใจ ตกใจ ตกใจหมด
มารอลุ้นเลขธูปตัวแรกกันครับผม ไอ้กบนาจุดขอแม่ฮันนี่มื้อนี้ครับ สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ เลขธูปตัวแรกครับผม นำมาเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับ เลขธูปตัวแรกครับผม หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 ครับ หรือหมายเลข 7 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุ งวดที่แล้วไอ้กบนาเพิ่นมาจุดได้ 61 ครับ เลขเข้า 61 เอามาเบิ่งงวดนี้จะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ครับผม สาธุ สาธุเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปตัวที่สองกันครับผม ไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม ไอ้กบนาเพิ่นจุด งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาให้เอฟซีทุกคนครับผม เลขธูปตัวที่สอง ไอ้กบนาครับผม หมายเลข 5 ครับ 15 ครับ 15 สิเป็น 15 หยัง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ 15 หรือ 75 ครับผม สาธุ สาธุ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เบิ่งไว้นะครับเนาะ ไว้เบิ่งพิจารณากับคลิปอื่นๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามครับ มารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ ครับ เลขธูปตัวที่สามครับ ลุ้นไปนำกันนะครับเด้อ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ มาเอาโชคไปเลยครับเด้อ ไอ้กบนา ไอ้บ่าวหน่อง มาหาโชคให้แล้วครับ มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มารับเอาเด้อ สาธุ สาธุ เบิ่งให้จบเลยครับ เบิ่งให้จบ ดูให้จบนะครับ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เนี่ย ใกล้มา ใกล้สุดแล้วครับ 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 สาธุ สาธุ เลขธูปตัวที่สามครับ ชัดเจนครับ 157 ครับผม 157 หรือ 757 ก็ได้ครับผม สาธุ สาธุ 17 ก็ออกมาแล้ว ก็เหลือ 51 51 ทันออกนะครับเนาะ จำได้บ่ครับ เลข 7557 เป็นเลขผู้ใด บ่าวหน่องเคยเอาลงให้เบิ่งแล้วครับ ผู้ใดจำได้กะมาคอมเมนต์ให้เด้อ 51 เลขผู้ใดกะคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่ 75 ครับผม สาธุ สาธุ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 แม่ฮันนี่ครับ มอบโชคแล้ว มารับเอาเด้อครับเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม งวดวันที่ 16 บ่าวหน่อง ไอ้กบนาอวยพรให้ทุกคนได้รับโชคครับผม สาธุ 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 สวัสดีครับ
ขอให้เลขบอลตัวนี้ออกมาตัวได้แม่เด้อ จะเป็นสองตัวล่างหรือสามตัวบน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 มื้อนี้วันพระใหญ่ ก็ขอให้ทุกคนได้โชคเด้อแม่เด้อ สาธุ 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 เดี๋ยวผมจะขอจับเลขบอลนะครับ เพื่อแม่ลาวสิเมตตาให้โชคครับ เลข 2 ครับ เลข 2 ครับ เดี๋ยวผมจะจับเทื่อที่ 2 ครับ ลูกที่ 2 ครับ เลข 4 ครับ เลข 4 24 เดี๋ยวจับเทื่อสุดท้ายครับ ลูกที่ 3 ลูกที่ 3 นี่ ขอให้แตกสามตัวเด้อแม่เด้อ หรือจะเป็นเลขล่างก็ได้ แตก ตกแตกไม่แห้งเนาะ <laughs> แตกจริงๆ
แตกนี่กระจายเลยเนี่ย
ลูกที่ 3 ครับ 24 เนาะ 24 24 คิดในใจ
245
คิดในใจนะ ถ้าออกเลข 1 มานี่ มันสิตรงกับเลขหลวงปู่สวง อาลีเลย อาลี มาเลขนี้แท้ๆ เลขท้าวเวสสุวรรณ อุ้ย ขนคิงลุก
เขียนว่า 0
บ่เห็น
เลข 0 ครับ 240 ท้าวเวสสุวรรณครับ ที่ผมขอ ไอ้ที่ว่าบ่าวหน่องขอ กะ 440 แต่ว่า 4 สองโตกะ 420 อันนี้ 240 ตรงเลขท้าวเวสสุวรรณ
มาแท้
มาเด้อปู่เด้อ โอ้ มาเด้อปู่เด้อ ว่าซั่น มาเด้อปู่นะ ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
แม่น
แล้วก็แม่ฮันนี่ 240 เอ้ย 20 ยังวะ
20 เลข
เลขแมว
เออ
ที่ว่าใบเงินใบ 20 ขาด
เออ
บู๊ย ขนคิงลุก
ขนลุกกันดิ มือสั่น
เออ มันบุ่ม มันบุ่มมันอะไรนี่
เออ
นี่
แตก
มัน อันนี้นะ มันกลับมาเองมันแฮะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มันสิเด้งกลับเองมันเลย เห็นบ่ เห็นบ่นี่
เลขแบงค์ 20
เออ
เฒ่าแม่ที่เจ้าเฮ็ดขาดนะ 20
451
เออ
อายุมาหมดเลย ตัวใดก็ได้เนาะให้ออกเนาะ
แม่น
มือสั่น มือสั่น
ไปกะสั่นกัน
51 ก็ขอให้ออก 420 ก็ขอให้ออก
เออ
420 หรือ 240 นะ
240
240
ตัวใดก็ได้
ไปก็ได้เนาะ
ไม่สามตัว
โอ้ สั่นว่ะ ขอให้ถืกเด้อนี่เด้อ บ่ว่าแต่ผมถืก บ่าวหน่องถืกครับ คนที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ทุกคนถืกนำครับ บ่ว่าจะเป็นเลขสองตัว สามตัว
24 ก็อายุข่อยเด้
เออ
42
เออ
ตรงกันเลย
มันตรงกันแบบหลายอย่าง
ตรงกันแบบ บอกว่าถืก
ออก ไอออกอันนี้ได้นี่ ซื้อได้นี่
เออ
ออกตัวนี้แม่เด้อ สาธุ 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 ก็ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภครับ มันหมาน งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 ครับ เลขจับบอลครับ 240 หรือ 240 เลขธูป 157 มันหมานครับ งวดนี้ ถ้าให้ถืกก็ขอให้ถืกได้รับเงินหลายๆ ครับ เพราะว่าช่วงนี้ลำบากกันเลย ซอยได้แม่เด้อ ไป ยิงบอล ยิงบอลบ่จบครับ ขนคิงลุก มันหมานครับ
มันหมานสุขุมทุกคนครับ